Once upon a time in the middle of nowhere. ห่วย
เฮ้บัสนายเห็นนั่นหรือเปล่า ดูเด็กคนนั้นสิ เด็กคนที่เดินมาน่ะ ฉันว่าอย่าดีกว่านะคาวบอย เราอยู่ในภารกิจนะ เฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหนน่ะ มีงูอยู่ในกางเกงฉันแล้วมันกำลังแข็ง เฮ้ย เฮ้เจ้าหนูฉันต้องการคุยด้วยหน่อย เฮ้หนูเข้ามานี่สิ ครับผม จะพาไปดูของดี อะไรเหรอครับ แค่เดินไป ตรงโขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มันเหมือนดังฝัน ให้หนูยินว่าซับมาแล้วติดตามเขาซะ และฉันจะพาเธอไปสวรรค์ และฉันจะพาเธอไปสวรรค์ แอสการ์หนึ่งศูนย์หนึ่งตอบด้วยตอนนี้คาวบอยกำลังให้เด็กกดซับอยู่